สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่นี่ พี เอส พี World Music นะครับ วันนี้เราจะมาคุยต่อเรื่องโน้ตใน Harmonica Diatonic สิบ รู หรือเรียกว่า ten Holes นะครับ ผมใช้แล้ว Harmonica ของ Hohner รุ่นนี้เป็นรุ่นหรือว่าเป็นแบรนด์ Marine Band นะครับ สิบ รู Diatonic เสียงประมาณ เจ็ด เสียงหรือ แปด เสียง อันที่จริงก็ แปด เสียงนั่นแหละ เพราะว่าเสียงที่หนึ่ง เสียงที่เจ็ด มันจะไม่ซ้ำกัน พอถึงเสียงที่แปด มันก็จะเป็นโน้ตตัวเดิมเสียงเดิม แต่ว่าเสียงสูงขึ้นนะครับ กรุณาดูรายการที่อยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ นั่นเป็น Harmonica Marine Band เริ่มจากข้างบนสุดนี่ก็เป็น C key D flat key D key E flat key E key F key F sharp key G A flat key A key B flat key B แล้วก็ตัวล่าสุดนี่ก็เป็น G key เสียงสูงนะครับผมจะเอาคีย์ C ข้างบนสุดเป็นตัวอย่างในการอธิบายเพื่อให้เข้าใจพื้นฐานนะครับ แถวบนสุดจะมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม จนถึงสิบ จากซ้ายมือมาขวามือ ความหมายของหมายเลขเหล่านั้นก็คือจำนวนของโฮลจำนวนรูของมันก็จะซ้ายมือสุดก็รูที่หนึ่ง สอง สาม ไปถึงรูที่สิบนะครับ ส่วนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือตัวโน้ตต่างๆ ทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวทางด้านซ้ายมือ ตัวโน้ตข้างบนจะเขียนว่า blow แปลว่าเป่า ล่างลงมาจะเขียนว่า draw ก็ดูดเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นรูที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง ถ้าเราเป่าไปมันจะได้เสียงโน้ตตัว C ถ้าดูดเข้ามา รูที่หนึ่งจะได้เสียงโน้ตตัว D รูที่สองถ้าเราเป่าออกไปจะได้โน้ตตัว D ตัว E ถ้าดูดเข้ามาจะได้โน้ตตัว G เสียงที่สามเสียงที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน อยู่ใน pattern เดียวกัน It replicate the same pattern นะครับ ทีนี้ผมเคยเรียนทราบแล้วว่าไอ้รูที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราเป่าไปจะได้ได้เสียงเหมือนกับคีย์ที่เขากำกับไว้อยู่ใน Harmonica ตัวนั้น อีกครั้งนะครับตัวอย่างข้างบนเนี่ย C key โน้ตตัวที่หนึ่งก็เป็นตัว C ถ้าถัดไปนิดหนึ่งโน้ตรูที่สี่ก็จะเป็นตัว C เห็นไหมครับ ผมเคยเรียนแล้วว่าเราจะใช้โน้ตตัวที่สี่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ในการเล่นดนตรีในการในการเล่นเพลง ซึ่งเราสามารถไล่สเกลได้ก็หมายความว่าเราสามารถเป่าให้ได้เสียงออกมาเป็นโดเรมีฟาซอลลาซีโดนะครับดังต่อไปนี้อ่าเราดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมรูที่สี่ถ้าเราเป่าไปข้างบนสุดนะครับข้างบนสุดคีย์ C รูที่สี่ถ้าเราเป่าไปจะได้ C ดูดได้ตัว D รูที่ห้าเป่าออกไปได้ตัว E ดูดเข้ามาได้โน้ตตัว F รูที่หกเป่าออกไปได้โน้ต G ดูดเข้ามาได้โน้ต A รูรูที่เจ็ดเราต้องมาดูดที่ B แล้วถึงไปเป่าที่ C ในรูที่เจ็ดนะครับเราก็จะได้เสียงครบพอดีแปดเสียงเจ็ดโน้ตนะครับ สังเกตที่เคยเล่าให้ฟังแล้วรูที่หนึ่ง สอง สามมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราเป่าสามรูนี้ออกไปพร้อมกันเราก็จะได้ เสียงที่ไพเราะ นะครับ เป่า คือเป่าพร้อมกันครั้งเดียวพร้อมกันเลย รูที่หนึ่งรูที่สองรูที่สาม นะครับ จะได้เสียงที่ไพเราะ ใน Key of C นะครับ ในลักษณะเดียวกัน ถ้าเราไปดู G scale มันก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน อธิบายได้เหมือนกันไม่ต่างกันเลย แต่ดูให้ดีอยู่ใน ตัวโน้ตที่อยู่ข้างใน สี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นน่ะ ลักษณะโน้ตจะไม่เหมือนกัน นะครับ จาก Key of C เพราะแสดงให้เห็นว่า ในแต่ละคีย์เนี่ย ตัวโน้ตจากตัวที่หนึ่งถึงตัวที่เจ็ดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในลักษณะเดียวกันคีย์อื่นๆก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะเวลาเป่าแล้ว เขามีไว้ให้เราแล้วเราไม่ต้องทำอะไรคือเป่าแล้วก็ดูถูกมาเท่านั้นเอง เราจะเราก็จะได้โน้ตตัวนั้นนะครับ นี่เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ของตัวโน้ต ใน Harmonica Marine Band Horner สิบ รูหรือสิบ Holes นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะ พอเข้าใจอยู่บ้าง ในคลิปครั้งต่อไป เราก็จะมีรายละเอียดมากเพิ่มขึ้น เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เข้าใจเป็นเป็นพื้นฐาน ในการเรียนรู้ Harmonica สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมในวันนี้